กราบสวัสดีอาจารย์แล้วก็ สวัสดีน้องๆนักศึกษาทุกท่านนะครับก็ ทางดาวเคมีคอลที่ ผลิตตัววัสดุ chemical ต้นทางมาแล้ว ก็คือต้นทางเนี่ยมันเมื่อกี้ได้มีการทดลองทดสอบ การเกิดปฏิกิริยาของตัวโพลีออลและ MDI มาแล้วนะครับ โพลียูรีเทนเนี่ยที่จริงมันคือสิ่งรอบตัวเราทั้งนั้น เบาะที่น้องๆนั่งอยู่เนี่ยทุกอย่างก็ทำมาจากโพลียูรีเทน คือเกิดมาจากของเหมือนสองตัวเมื่อกี้ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นโพลียูรีเทนเนี่ยอยู่ตามบ้านพวกเรา ฟูกที่นอนหรือว่าในตู้เย็นทุกๆบ้านก็เป็นวัสดุตัวนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันเป็นการคิดค้นที่เกิดนวัตกรรมตั้งแต่เมื่อประมาณ 60-70 ปีที่แล้วเนี่ยที่ ทำให้มันอยู่รอบตัวเรา แล้ววันนี้ พี่ก็จะมาพูดเรื่องตัว PU ในกลุ่มอุตสาหกรรม ว่าเอามาใช้ทำอะไรบ้าง โดยทางบริษัทมั่นคงเนี่ยก็ เราผลิต ตัว Metal Sheet มาก่อนนะครับ แล้วก็มีตัว หลังคาที่เอา PU มาใช้ แล้วก็ PAR มาใช้ รวมถึงตัว Sandwich Panel ที่เอาตัว PAR มาใช้ด้วย ที่เกี่ยวข้องกับตัว Polyurethane นะครับ ด้วยบริษัทเองก็มีมาตรฐาน สากลทั่วไป 9,000 14,000 ก็คือสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็อาชีวอนามัยคือ 45,000 มากลุ่มแรกก็คือจะแบ่งเป็นสอง แอปพลิเคชันก็คือ 1 คือเอามาทำในส่วนของหลังคา แล้ว 2 คือมาทำในส่วนของผนังนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพี่พูดในส่วนของหลังคาก่อน หลังคาเนี่ย ถ้านึกภาพบ้านก็ได้ หรือว่าอาคารต่างๆเนี่ย หลังคาก็จะเป็นส่วนของปิดผิวด้านบนของอาคาร แต่ว่าบางครั้งเนี่ยตัวหลังคาที่นำปัจจุบันเนี่ยก็เอา Metal Sheet มาใช้ในโรงงานทุกโรงงานอยู่แล้ว บางทีก็จะเอามาใช้ตัวส่วนของ siding หรือผนังด้วย ซึ่งหลังคาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยหลายๆส่วน ตั้งแต่ตัว jack roof ตัวหลังคาธรรมดา แล้วก็ตัว flashing ครอบต่างๆ แล้วก็ canopy คือเรื่องของตัว กันสาด ตัว PU เนี่ยก็จะเอามาใช้ อันนี้เป็นเรื่องเหล็กนะครับ เดี๋ยว skip ไปนิดนึงอาจจะ หลังคาก็มีหลากหลายประเภท เดี๋ยวก่อนจะถึงเรื่อง PU อาจจะเน้นว่าหลังคาเนี่ยมันมีหลากหลายแบบ หลากหลายขนาด หลากหลายสันลอนนะครับ ก็แต่ละสันลอนก็อยากให้จำไปว่าทำไมหลังคามีความสูงหลากหลาย ความสูงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับน้ำที่รับ ถ้าหลังคายาว เช่นว่าหลังคาเนี่ยตั้งแต่จุด สูงสุดของจั่วไปจนถึงปลายหลังคาเนี่ยยาวเท่ากับอาคารนี้เลยเนี่ยลองคิดดูว่ามันต้องรับน้ำขนาดไหน ถ้าความชันต่ำหรือว่าแนวเกือบถึงแนวราบเนี่ยก็จะทำให้น้ำมันเอ่อล้น สันลอนก็ต้องสูงขึ้นมา อันนี้คือพื้นฐานเบื้องต้นของหลังคานะครับ แต่เวลาเอามาใช้เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยบ้านเราอุณหภูมิก็ 40 บวกลบแล้วในอากาศนะครับ การกันอากาศเข้าอาคารเนี่ยก็ต้อง ใช้ ฉนวนก็คือป้องกันเรื่องการนำความร้อนเข้าอาคาร เราดูที่ค่า K เป็นหลักนะครับ ปัจจุบันจะเห็นว่าฉนวนของหลังคาเนี่ยมีหลากหลาย PU ก็เป็นหนึ่งในนั้น จะเห็นว่ามีตั้งแต่ใยแก้ว มี โพลีเอทิลีน มีใยหิน มีตัวEPDM หรือว่าตัว โฟมยางนะครับ แล้วค่อยมาเป็นตัวโฟมขาว แล้วก็มีPU และ PIR จะเห็นว่าที่อันนี้ก็คือ follow ตามของ Dow Chemical เมื่อกี้นะครับ ตัวค่า K เนี่ย PU กับ PIR เนี่ยยัง ต่ำที่สุดในกลุ่มที่ เขาเรียกว่า affordable ก็คือ ในท้องตลาดทั่วไปที่ซื้อหากันได้ อันนี้ก็เปรียบเทียบ เดี๋ยวจะใช้เวลาเยอะก็อันนี้เปรียบเทียบแต่ละคุณสมบัติของแต่ละวัสดุนะครับ ตัวล็อกวูลแต่ละอย่างก็มีข้อดีข้อเสีย ซึ่งจุดเด่นเลยของ PU ก็คือการความร้อนที่ดีที่สุด ก็เอามาทำหลังคาหลากหลายประเภท หลากหลายสันลอนนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยหลังคาเราก็จะเห็นเป็นหลังคา PU ทั่วไปมองจากด้านบน แต่ตรงกลางเนี่ยเราก็จะฉีด PU เข้าไปเพื่อให้ฟูขึ้นรูป แล้วแต่ว่าความหนาเท่าไหร่ อาจจะหนา 1 นิ้ว 2 นิ้ว หรือ 3 นิ้วก็ได้ แล้วก็ปิดท้องด้วยฟอยล์หรือไม่ก็จะเป็นตัวเหล็ก ซึ่งเหล็กเนี่ยก็จะมูลค่าสูงขึ้น 1 ตารางเมตรเนี่ยก็จะตั้งแต่300 400 500 600 ไปจนถึง 800 900 ถ้าเป็น PIR ความหนาสูงๆนะครับ ตัว PU เองเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น Open Cell และ Closed Cell ด้วย อย่างที่เมื่อกี้ได้แชร์ว่า PU มันอยู่รอบตัวเรา อย่างเบาะที่เรานั่งอยู่เนี่ย กดลงไปมันนุ่มๆเนี่ย มันก็คือ PU ประเภทหนึ่ง แต่เป็น PU ประเภท Open Cell Open Cell ก็คือทุกเซลล์ทะลุกันอยู่ ทะลุมีช่องทะลุกัน มันทำให้เกิดความยืดหยุ่น เวลานั่งบนรถ หรือว่านั่งนอนบนเตียงนอนอย่างนี้ครับ แต่ PU ที่เอามาใช้เป็นวัสดุก่อสร้างป้องกันความร้อนเนี่ย มันต้องเป็น closed cell ถึงจะมีประสิทธิภาพการระบายความร้อนที่ดี ก็จะมี หลากหลายประเภทนะครับ ก็คือตัว สารทำความเย็น เช่นว่าตัวเพนเทน ตัว กลุ่ม HCFC หรือว่าใช้สูตรน้ำก็ได้ อันนี้จะเปรียบเทียบให้ดูว่า PU เนี่ยคุณสมบัติเด่นเรื่อง การกันความร้อน แต่ว่าข้อจำกัดของมันก็คือเรื่องไฟ เพราะว่าโฟมทุกประเภทเนี่ยมันมาจากกลุ่มปิโตรเลียม กลุ่มปิโตรเลียมคือน้ำมัน น้ำมันเนี่ยติดไฟถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นโฟมทุกโฟมเนี่ยติดไฟหมด ถ้าไม่ได้ไปใส่สารอะไรไปช่วยอะไรมันเพิ่ม แต่ก็เลยจะให้ดูว่า ในคลิปนี้เนี่ย จุดไฟ ให้เท่ากับให้ถึงขีดแรกตามมาตรฐาน UL 94 แล้วก็ปล่อย ว่ามันจะลามต่อหรือจะหยุด ตัว PIR หยุดไปแล้ว นะครับ แล้วก็ค่อยตามด้วย PU ที่ใส่สารกันลามไฟ PU ธรรมดาก็จะลามต่อไปเรื่อยๆ จนจบจนหมด โอเค อันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ให้ดูว่า PAR กับ PU ต่างกันยังไง ซึ่ง PAR ส่วนใหญ่แล้วจะมาใช้ในกลุ่มวัสดุก่อสร้างเท่านั้น เพราะว่า ในตู้เย็นหรือว่าในรถยนต์เองมันไม่ได้ มีความสำคัญกับโครงสร้างแล้วก็กับผู้อยู่อาศัยจำนวนมากขนาดนั้น โอเค ก็ PAR ความเมื่อติดไฟแล้วมันก็จะหยุดไฟก็ดับ ส่วน PU ก็จะดับตามลงมาถ้าใส่สารกันลามไฟนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นมาตรฐานต่างๆที่เอามาใช้กับหลังคา ไม่ว่าจะเป็นตัวมก ตัว FM Approve นะครับ แล้วก็มี ASTM E84 UL 94 อย่างตัว test ชิ้นเล็กๆเมื่อกี้ โอเค อันนี้ก็เป็นมาตรฐาน FM ที่ของสหรัฐอเมริกาเหมือนกันที่ ทดสอบวัสดุก่อสร้าง อันนี้เราก็จะเอากลุ่ม PAR เข้าไปทดสอบ ก็จะเห็นว่าการทดสอบเนี่ยมีหลากหลาย อันนี้จะให้ดูเรื่องไฟเป็นหลักนะครับ จะเห็นว่าไฟเนี่ยเขามีการทดสอบว่าถ้าเกิดไฟมีไฟติดอยู่บนหลังคาเนี่ยมันจะปลอดภัยไหมมันจะลามต่อหรือเปล่า แล้วมันจะจบตรงไหน จะเห็นว่าคลิปตัวนี้มันที่มันคงได้เอาไปทดสอบมา ไฟมันก็จะอยู่แค่ตรงแหล่งที่จ่ายไฟเท่านั้นเอง ตัวนี้เวลาเราทดสอบก็จะเป่าลมไปด้วยแล้วมีไฟ นะครับ จบ 20 นาที อันนี้จบ อันนี้ครบแล้วตอนจบ พอปิดเอาไฟออก ไฟก็จะติดสักพักหนึ่งแล้วก็จะดับไป
ขอให้นางสาวอภิสรา ไชยสาร
แต่ถ้าเป็นชิ้นงานที่
ติดต่อผู้อำนวยการ
ไม่ผ่านการทดสอบจะเป็นแบบนี้
ใน ด้วยค่ะ
ไฟจะลามขึ้นไป
ประกาศจำนวน
จนจบเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้จริงเนี่ย
ขอให้นางสาวอภิสราไชยสาร
มันก็จะ ไฟแบบนี้สิครับ
ติดต่อรับโทรศัพท์คืน ที่ร่วมงานประชาสัมพันธ์ในเวลานี้ด้วยค่ะ
อันนี้ก็เป็น certificate ที่ทำมา อันนี้ก็จะให้ดูว่า หลังคา PU เนี่ยมันไปอยู่ใน โรงงานอุตสาหกรรมที่เราเห็นตาม นิคมต่างๆเนี่ยก็ไปอยู่ในกลุ่มนั้นเป็นส่วนใหญ่ด้วย แล้วก็ บางอาคารก็ใช้ rock wool บางอาคารก็ใช้ glass wool หรือใยแก้วใยหินนะครับ บางอาคารก็ใช้ ฉนวนอื่นๆ แล้วแต่ว่าความ เขาเรียกว่าความเข้าใจในสินค้า ที่จะเลือกใช้ อาคารต่างๆ โรงงานอุตสาหกรรม ไปอยู่ในโชว์รูมหรือว่าตัว car dealer หรือว่าตัว ศูนย์บริการรถยนต์ทั่วไป อันนี้ตลาดนะครับ ตลาดใหม่ๆ ก็ใช้หลังคา PU โรงเรียนนานาชาติ โรงเรียนอื่นๆ ทั่วไปแล้วก็มีกลุ่มบ้าน ทาวน์โฮม ทาวน์เฮาส์ต่างๆ